ต่อไปเป็นรางวัลพิเศษเรียกว่าอยากแจก
ครับ อยากแจก
อยากแจกเขาบอกว่าใครนั่ง ที่นั่งใครเป็นรูปโดนัทมันมีที่นั่งด้วยเหรอตรงเนี้ย
เฮ้ยที่นั่งใครเป็นรูปโดนัท
เอาแล้วที่นั่งใครเป็นรูปโดนัทออกมารับเลยอันนี้เรียกว่าเกมวัดดวง อ๋อถ้าเป็นพี่นะรูปที่ได้เมื่อกี้
มีสาม เขาบอกว่ามีสามอัน
รูปที่ได้เมื่อกี้เอาไปนั่งทับ
มันไม่ใช่ เอาไปใส่กรอบ อย่าเอาลูก
อย่าเอารูปเมื่อกี้ไปนั่งทับเหมือนพี่นะ
เป็น ไม่ใช่เดี๋ยวเดินหน้าผมจะวี่หมด
แบบไหนจ๊ะ
แบบไหนแบบไหนแบบไหน อันนี้เหรอ
ไหนด้านหน้าโดนอยู่ตรงไหน
อ่ะโดนัทเป็นโดนัทเป็นรูปหัวใจ
อ๋อโดนัท โดนัทของกิน
ใช่ไม่ใช่หน้าผมสิ มีสามอันอ่ะมีนี่สองคนสามคนครบแล้วครับผม่
อ่ะขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาเย
เชิญข้างหน้าเลยฮะ
อันนี้เกมวัดดวงหรือแอบไปหัวทีมงานไว้พี่ไม่รู้นะ สามคนนะคะอ่ะออกมาเลยอีกคนหนึ่งใครเอ่ย
ครับผม โอ้อันนี้ได้หนังสือนะฮะ
เป็นหนังสืออะไรเนี่ยพี่โดปีไหนเนี่ย
โอ้
ปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ ปีที่แล้วใช่ไหม
ปีที่แล้ว
เราไปถ่ายกันที่ภูเก็ตนะฮะผมก็จะได้เราจะเห็นวิวทะเลเห็นไหม คือเราไป
ไปถ่ายทำไมที่ภูเก็ต
ภูเก็ต ใช่
แล้วข้างในมีวิวทะเลไหม
ก็ไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันไปถ่าย เที่ยว
ข้างในในโรงแรมด้วย ไปถ่ายที่ภูเก็ต มุมเสยด้วยเหนียงพี่ออกแล้วเนี่ย วันนี้ใครถ่ายรูปไปมุมเสยเห็นเหนียงพี่ตีนะ โอเค ได้อยู่ไหน โอเคถ่ายรูป โอเคยังมีแจกอีกอันนี้จะแจกยังไงเขาบอกว่าช่วงอยากแจก จับเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะอ่ะ
อ่ะมีอีก
อันนี้อยากแจกเป็นปฏิทินปีไหนคะ
อันนี้เป็นปฏิทิน
เฮ้ยปีนี้เลยเหรอ
ไม่ของปีนี้ของปีนี้ ของปีเนี้ย
อ๋อที่หลายๆคนน่าจะได้กันไปแล้วว่า เอามาแจกมันเหลือ ปีก่อนเอ้ยเหมือนจะมันจะมีพระพายด้วยปะว่า
มีมีมี
โอ้
เปลี่ยนโลกของเราให้เป็นเหมือนเก่า
เอาสองอันก่อนของปีที่แล้วก่อน
เอาปีที่แล้วก่อนนะ
อาจับเลยเราจะหมุนวงล้อหลักที่หนึ่ง
อันนี้ อันนี้หน่วยครับ อันเลขท้าย เลขท้าย
เก้าอ่ะเอาหกมาที
เก้า
ไม่เป็นเลขโปรดพี่ชอบชอบ
ชอบใช่ไหม ขอให้ได้หกนะ
หกเก้าไหมล่ะ
โอ้ไม่ได้
โอ้สามเก้าครับผม มีไหมคะ
สามสิบเก้ามาเลยครับผม
สามเก้าอ่ะเอามาเลยค่ะต่อเลยจับเลยอีกหนึ่งรางวัลสำหรับปีที่แล้ว
อ่ะอีกสองอีกหนึ่งรางวัล
สาม
สาม หรือว่าจะ
หกเพิ่งมาตอนนี้หกสามครับผมเอามาเลยสองอ่ะสองคน
หก เอาไปเถอะ
ถามก่อนว่าเล่มนี้มีหรือยังคะ ไม่มีโอเค
เอาดีๆ อ๋อ
อ่า
โอเค อ่ะมอบก่อน
อันนี้คืออันที่มีหรือไม่มีนะ
ยังไม่มียังไม่มีแต่ปีนู้นมีแล้ว
ยังไม่มีนะโอเคค่ะ โอเคอีกหนึ่งคนค่ะ
ครับ
อ่ายังมีปีนี้อีกสามเล่มนะคะ ก็คือใช้ได้อีกประมาณสิบกว่าวันอ่ะ ใครเอาเล่มนี้ไปใช้ได้อีกสิบกว่าวัน อยากได้ไหม
เพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจ
เพิ่งเข้าใจอีโด โดลูก
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ฟังไง หนึ่ง
ลงท้ายด้วยหนึ่ง เริ่มต้นด้วยสองหนึ่งเหมือนเลขนี้โอ้ยเนี่ย
สอง อืม
เลขเฮงนะเนี่ยวันนี้พี่ว่างวดต่อไปแทนสองหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด ลงท้ายด้วยเจ็ดขึ้นต้นด้วยห้าเจ็ดมีไหมคะห้าเจ็ดอ่าออกมาครับ ต่อไป ลงท้ายด้วยสองขึ้นต้นด้วยสองอัพเบอร์สอง
ศูนย์ศูนย์
ไม่ก็ศูนย์สองไง
ศูนย์
ก็สองไง
ก็ขอโทษ เฮ้ยต่อเลยครับ
เบอร์สองเมื่อกี้เหมือนจะออกมาแล้วใช่ไหมใครทำเบอร์สองได้ ใช่ค่ะ ออกมาเลยค่ะเฮงนะเนี่ยได้ออกหลายรอบด้วย อ่ะโอเค
มีห้านั้นอะไรสี่ครับผม ลงท้ายห้าสี่ห้าสี่ ห้าสี่มา อีกคนหนึ่ง
อุ้ยพิธีกรช่องข้างหลังสวยจังเลยอะค่ะ
แปด สามแปดครับ
เอากี่รางวัลคะลูก
ห้าห้าห้า
เอาห้าหรอเพียงนึกว่าสามอ่ะ
สามแปดมาไหมเอ่ย
สามแปดมีไหม เนาะ เอาสิ เอาไม่ไม่ด้วยไม่อ่ะเดินเดินเรียงรายไปรับด้วยพี่โดแจกครับ
ไม่ด้วย
และเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเกมสุดท้ายเป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะของแจกจะเป็นนิตยสาร Lips ใช่ไหมคะ เป็นของปีไหนอีก ปีนี้นะคะ
ปีนี้ปีนี้
อ้าวข้างหลังอ่ะยังอยู่ใช่ไหมข้างหลังอ่ะ โอเคโอเคไปสัมภาษณ์เหรอคะ
ไปแล้วอ่ะ
ไปสัมภาษณ์เฉยๆ เกมต่อไปนี่ ให้ทุกคนเตรียมคิดไว้เลยว่าถ้าจะให้โดเดาอายุเราเนี่ย
ครับ
เราจะใบ้ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเยี่ยมจะสุ่มจับขึ้นมาสามคนนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งไปถ่ายรายการมา
เออ
บอกไม่ได้
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ เอาเหรอ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตาม
ฝากติดตามไว้ก่อนอ่ะโอเคสามคนเนี้ยได้รางวัลแล้วชัวร์ๆแต่คิดไว้ก่อนว่า
เอาเหรอพี่เล็ก เกรงใจ เดี๋ยวผมก็เอายี่สิบก็หล่นหรอก
อันแน่
อ่ะเงียบ
พี่ก็ไปพี่ไม่ได้คิดไม่ทันคิดอ่ะสามคนได้รางวัลแน่ๆนิตยสารอันนี้ไหนใครมีแล้วบ้างคะใครมีบ้าง ใครมีบ้าง
ใครมีบ้าง
อ่ะถ้าจับได้เบอร์เหล่านี้ไม่ต้องออกมานะคะเราเราต้องแบ่งกันนะคะ
แบ่งแบ่งแบ่งนะ
เราต้องให้คนอื่นบ้างเนาะเนาะ
ขายไม่ได้หรอก ไม่มีใครซื้อ
เออ ใครมีแล้วบอกได้แล้วนะ
นะ
โอเค โอเคพี่โดจับสามคน
อ่ะสามคน
เฮ้ย
ดีนะมือไว
ลงท้ายด้วย
หก
หก ขึ้นต้นด้วย
เอาอีกมา
อันนี้มันลงท้ายไปแล้วโด
เอาเจ็ด
เจ็ดหกมีไหมคะ ไม่วันนี้มาไม่ถึงไปไปต่อ
ไม่มา ข้างในอ่ะ มา
บอกแล้วคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
นี่ไง
ยังจะลงด้วยหกอีกอ่ะข้างหน้า
หกหกนะ
อ่ะหกหกเหรอคะมาไหมคะ หกหกมา ไม่มา
อ๋อโอเค
ขึ้นต้นด้วย
ห้าหก
ห้าลงท้ายด้วยหกห้าหกค่ะมียังครับเล่มนี้ อ่า
อ่า
มาได้ ดูหน้าพี่เขาไว้นะดูโง่เฮงก่อน
แม่งหล่อมากเลย โถ่
เออ
เฮ้ ยปากหวานเอาไปสองเล่มไม่ใช่
เลขสามครับขึ้นมา
ไม่สามครับ
เจ็ดสามถึงไหมไม่ถึงอีก
หก
หก เฮ้ยเฮ้ย หกสามค่ะหกสาม มีหกสาม มา
เออ
อีกหนึ่งเล่ม คือให้คิดอันนี้มาล้วงเยอะๆนี่อะไรโดมันล้วงเก่งเหรออ๋อ ล้วงซับล้วงซับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วไม่ได้ว่าอะไรก็มองหน้าทำไมล่ะเอาลงท้ายด้วยเก้ามาแล้วโดพี่ว่าต้องมาแล้วล่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร ต้องมาละ
สี่เก้าครับ มาแล้วมาแล้วเนี่ยวันหลังอ่ะโอ้โหเกมสุดท้ายละใครได้ต้องอย่างนี้ต้องแกล้งกรีดให้พี่หน่อยแบบ
โอ้ย เงียบกันมากเลยอ่ะ
แซงแสดงความรักโดยพี่หน่อย
นี่สุดยอดนะ
เก็บไว้คนสุดท้ายเลย พี่โด
วันนี้เซ็นเสร็จแล้วข้างในก็เสร็จแล้วนะ
ให้อยู่เป็นอ่ะ ให้อยู่เป็นอ่ะเดาแบบ
เสร็จแล้วครับผม
เดายี่สิบต้นๆไว้
อ๋อต้องเดาอายุด้วยเหรอ
ต้องเดา พี่โดทาย
เว้ยดูหน้านี่ยัง นี่ต้นยี่สิบเอง
เราใบ้ยังไงก็ได้ให้โดทายถูก
นะคะ อ๋อ
โหนี่ซีเรียสมากเลยเนี่ย
ห้าแยกปากห้าแยกปากเกร็ด
ห้าแยกปากเกร็ด อายุเท่าห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยเหรอ ฮะ โอ้อ๋อห้าแยกปากเกร็ด นี่แน่
เกือบถึงแล้วเกือบถึงห้าแยกแล้ว
ห้า เกือบถึงอ๋อเกือบถึงห้าแยก อ่า อ่าสี่สิบเก้า
ให้เฉลยเลยหรือว่าอะไรยังไง
ถ้าถ้าถูกถ้าถูกได้หนังสือถ้าไม่ถูกไม่ได้
อ๋อ
หยอกหยอกหยอก
อ๋อถ้าอย่างนั้นอ่ะลบไปหนึ่ง
สี่สิบแปด
เออ ถูกต้อง
เย้
ไม่ได้สวยอย่างเดียว
เออแต่ห้าแยกปากเกร็ดตอนแรกเราก็คิดถึงอายุห้าแยกปากเกร็ด
ขอบคุณครับ
นะครับผม แล้วเราอ่ะ อ๋อ โอ้ยสุดยอดมากเลยแฟนคลับมีแต่คนหน้าเด็กๆอ่ะ อ่ะ
อ่าปีหน้าทำงานเกษียณ
ห้าเก้า นี่ นี่ก็รู้ว่านี่
เท่าไหร่อาทายดีๆ
เขาอะไรมี ข้างหลังอ่ะ เขาเหรอ ห้าสิบสี่เหรอ โอ้ผมยังจำเป็นหกสิบอยู่เลยอ่ะ ไม่เขาเขาเขาปรับใหม่เขาเลือกได้ว่าจะเกษียณห้าสิบห้าหรือหกสิบ ผมก็คิดเหมือนกัน ครับผม ใช่มันเป็นแบบ ปกใหม่ไง เรามันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่า
เป็นเลขวันเกิดน้องโดค่ะเลขเบิ้ลค่ะ ตัวใดตัวหนึ่ง
โอ้โหถ้าอย่าตอบ เดี๋ยวนะ ใบขนาดเนี้ยมันเกิดผมมามีหนึ่งกับสาม แล้วถ้าจะตอบสิบเอ็ดก็ไม่ใช่ เฮ้ย เขาบอกว่าเลขเบิ้ล เออ อายุสิบเอ็ดก็เป็นสาวลำวงอ่ะสามสิบสามครับผม ฮะ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวชังขาวดัง อ่ะพอแล้วเดี๋ยวจะเพลินไปกว่านี้ ยินดีด้วยครับผมครับ ขอบคุณครับยินดีด้วยฮะมา
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับผม
อ่ะโอเคนึกว่าจะหมดแล้วยังมีอีกสามรางวัลอุ๊ยอันนี้สวยเลยอ่ะ
ยังมีอีกสามรางวัล
หรอ อันนี้มีใครได้แล้วบ้างยัง เอาเอียมก็ยังไม่ได้นะเอาไปแล้วหนึ่งเอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น น่ารักจังเลยผู้ชายใส่หวาน
อ่ะ จับอีก
จับเลยแล้วกันเนาะหรือว่าจะอะไรไม่มีอะไรให้เราแล้วใช่ไหม ลงท้ายด้วยสี่
สี่ครับ
ขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่งสี่อ่ะเลขนี้ยังไม่เคยอ่านสิบสี่
หนึ่ง อันนี้ยากอันนี้ยาก
เย้มาเชิญเลยค่ะ
คิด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 หน่อยดีใจมากได้ของขวัญ
ดีใจมาก บอกน้องไปเมื่อกี้
หุ้ยชื่นใจมากเลยอ่ะ
ชื่นใจไหม
ชื่นใจ
เออ
วิวเองคิดเอง
อีกสองสองรางวัล ลงท้ายด้วยสาม
หมายเลขสาม
ขึ้นต้นด้วยสี่เคยออกมายังคะสี่สิบสาม เคยออกมายัง อ่ะพี่กรี๊ดหน่อยค่ะกรี๊ดกรี๊ด
เช็คหน่อย
เราต้องดีใจไงเราต้องดีใจไง
อ่าอ่า ฮะ อ่า
เหรอ นี่คือรางวัลค่ะ รางวัลของคนทำลงท้ายด้วยหกมันลงท้ายอ่ะหรือเราจะนี่ไว้ข้างบน
มาอีกแล้ว
เออไปเหอะจับ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพี่ให้
ออกมายัง
ห้าหกค่ะ ห้าหกเลขสวยมากใครได้ โอ้ยได้แล้วให้เพื่อนดูก่อนนะคะ
ได้เลย โอเค ขอโทษนะฮะ
โอเคก็ได้ เก้ามาว่ะ
เอามาอีกแล้ว อ่ะ
อ้าว
มันมาสองเลขโอ้ยขอโทษฮะ
ก็จับมาสองอันอีกเนาะสิบเก้าค่ะ ได้แล้วให้เพื่อน
ได้แล้ว
ลงท้ายด้วยเก้าอยู่
โอ้ยเอาใหม่เลยดีกว่า
อืม
อ่ะ
ลงท้ายด้วยแปด
แปด
ขึ้นต้นด้วยเจ็ดไม่ไม่มาไม่ถึง
ไม่ไม่มีไม่ถึง
ลงท้ายด้วยแปดนะ สี่แปดค่ะ ทำดีมาก ทำดีมาก
โอเคมี เออสละสิทธิ์
ใช่ไหมเขาเป็นแฝดกันใช่ไหมงั้นพี่ว่าเดาอายุ ไม่ต้องเดาแล้วไหม
มีมีสามสาม ก็จะเดาทำไมก็สามสามเท่ากัน
เออมาค่ะมาข้างหน้าเฮ้ยทำไมเป็นฝาแฝดที่โชคดีทั้งคู่เลยอ่ะ
อ่ะมีอีกอันหนึ่งนะ
ได้ทั้งคู่เลย
มีเลขห้านะข้างหลังห้า
อ่ะมีคุณพี่สละสิทธิ์ให้กับของเพื่อนนะคะ
ใช่ครับ
ลงท้ายด้วยห้าขึ้นต้นด้วย
โอ้ย
ไม่ถึง โอ้โหไปใหญ่อ๋อหกห้ามีไหมคะ
หก
ไม่มา ไปไหน สิบห้าค่ะ มา
มา
เอ้ย
ต้องกินกันบ้างได้ของรางวัลนะ
เออ อุ้ยอันนี้เป็นรูปเซตล่าสุดจากช่องเจ็ดเลยใช่ไหม
นี่เป็นโลกเซตปฏิทินนะครับผม
สวยมาก อืม
นี่
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
รอสิสวยทำไมล่ะ
สามคนนี้หารการออกค่าห้องชั่วโมงที่เกินมานะคะ <laughs> พี่พูดเลยพี่พูดเลย
โอเคยินดีด้วยนะครับผม ยอด
เออ
ก็เขาเนี่ยอ่าเนี่ย
เออ
อยากได้
ถ้าเขาได้เขาจะเขาจะลุกมาเต้นเลยนะ
อ้าอะไร เมื่อกี้บอกว่าพี่อ้าแล้ว เราก็คิด
โอเคค่ะ
ครับผม
อ่ะรางวัลพิเศษอ่ะพี่ขอเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดเลยนะเขาให้หนึ่งสองสาม
เฮ้ย อ้าว เออ เวลาไปอีเวนต์อะขอเสียงอย่างนี้
อ่า
อ๋อ
โอ้โห ได้รูปคู่ด้วย
เฮ้ยเอ้ยเล่มเล่มนี้เล่มนี้เพิ่งเคยเห็น
เหรอโดยไม่
มีปากกาไหมฮะ เอามา
อ่าเซ็นสดเซ็นสดเลย อ่าพระพายกลับแล้วเนาะไม่ได้รางวัลแล้วนี่เอ้ยไม่ได้เซ็นแล้วนี่
ถือให้หน่อย
พี่พายเอาพี่พายยังอยู่ เชิญพี่พายหน่อยไหมคะพี่พาย ไม่เสียแรงที่กรี๊ดเต้นเมื่อกี้ละ
โอเค ขอ
ขอลายเซ็นพระพายด้วย
ขอลายเซ็นหน่อยครับ ไปแล้วเนี่ย
กลายเป็นพิเศษเฉยเลย เราจะบอกแล้วว่าวันนี้เซอร์ไพรส์หมด ทุกอย่างเซอร์ไพรส์ เออวันนี้กลับบ้านดีๆนะ
ของผมมันอาจจะแบบนิดนึงนะ
อ่ะถ่ายรูปรูปขี้กันหน่อยค่ะ สามคนไงโอ้ ฮะคืออะไรเกมก็ไม่ได้เล่น ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ เขาเรียกร้อง โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อพายด้วยนะคะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับผม
อ่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายละหมดยังของแจกหมดแล้วเนาะ
จ้องสุดท้ายแล้ว ครับผมแจกแจกปากกาไหม
หมดแล้ว
ไม่